สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับแน็กฮักโฮมอีกแล้วนะคะ ใครที่ต้องการอยากจะซื้อบ้าน ผ่อนบ้าน อยากจะมีบ้าน หรืออยากดูเรื่องชาวบ้าน
ไม่ละอันนั้นส่วนตัวละ
ค่ะ ถ้าใครที่ต้องการจะซื้อบ้านนะคะ ก็จะมีขั้นตอนตั้งแต่การซื้อไปจนถึงการโอนบ้านค่ะ หลังจากเราเลือกบ้านได้แล้วนะคะ เราก็จะมีงบประมาณในใจละ ถ้าอย่างแนทนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย แนทจะซื้อเงินสดได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะเพราะไม่มีเงิน
อ้าว
ต้องกู้ค่ะ
แล้วกู้ยังไงอะเจ๊
ไม่ยาก สำหรับขั้นตอนที่2ในการกู้บ้าน ก็บอกว่าไม่ยากไงไม่ยากจริงๆเราไม่มีใครเล่นมุกกับกูอีก <laughs> หลังจากทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่เกิน2อาทิตย์ คุณก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นได้
และตอนนี้นะครับผมกับคุณคัชชาก็ได้ยืนอยู่ในบ้านตัวอย่างเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ซึ่งโครงการ The Prominence Proud ของเราเนี่ยมีบ้านถึง 4 แบบเลยนะคุณ
แบบไหนบ้างคะ
แบบที่เรายืนอยู่เนี่ยจะเรียกว่าบ้านแปลน A มีแปลน A แปลน B แปลน C แล้วก็แปลน D เนาะ ครับจะมีตั้งแต่ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำไปจนถึง 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำเลย
โอ้โห
ตัวที่ดินนะครับก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ 35 ตารางวา ไปจนถึง 141.50 ตารางวาเลย ก็คือมีตั้งแต่เล็กๆ ไปจนถึงใหญ่ ๆ เลย คือใครอยากมีแบบสวนเล็กๆ ไว้แบบปลูกผักปลูกเอยอะไรเงี้ยก็ทำได้
เมียไม่ให้นอนด้วยไปนอนข้างนอกได้ใช่ไหมครับ
ก็กางเต็นท์นอนข้างนอกเลย แล้วก็จะมีพื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านนะครับ มีตั้งแต่ 134 ตารางเมตร ไปจนถึง 203 ตารางเมตร
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับ ตัวโครงการเองยังนึกถึงอนาคตเนาะ เพราะปัจจุบันเนี้ยเราเป็นชุมชนผู้สูงอายุค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นเขาจะใส่ใจตรงนี้เป็นพิเศษโดยการจับมือกับ SCG นะครับผม เลือกผลิตภัณฑ์ เลือกแกดเจิตที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุมาใช้ในตัวบ้าน ให้ลูกค้าสามารถเลือกและปรับใช้ตามไลฟ์สไตล์ได้ อย่างเช่น ถ้าเป็นผู้สูงอายุใช่ไหม เขาก็จะต้องมีราวจับในห้องน้ำหรือพื้นที่ step อะไรเงี้ย จะต้องมีการใช้สีที่มองเห็นง่าย จะมีทีมคิดให้
ค่ะ
หรือว่าคุยกับทีมก่อสร้างของเราได้เลย สามารถปรับเปลี่ยนได้
อันนี้นะคะก็มีเสริมทั้งดีแคร์เนาะพื้นที่ใช้สอยนะคะ220
ใช่ครับ ซึ่งพื้นที่ใช้สอยเนี่ยที่มันจะดูใหญ่ออกมา เพราะว่าเราเผื่อพื้นที่ไว้สำหรับบ้านที่ต่อเติม แล้วก็ตัวที่สำคัญที่สุดก็คือเราสามารถปรับเปลี่ยนให้มีห้องนอนด้านล่างได้ด้วย
สำหรับใครที่มีแบบคุณตาคุณยายนะคะก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับดีแคร์
ใช่แล้วครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราลองดูบ้านแต่ละแบบแต่ละสไตล์กันเนาะว่ามีอะไรบ้าง โอเค ไปเลย
ไปดูกัน
และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของโครงการเรานะครับ ก็คือบันไดของบ้านทุกหลังเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย
ค่ะอันนี้ก็คือบันไดไม้จริงนะคะไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่บันไดปลอมถ้าสมมติว่าอยากรู้ว่าจริงไหมลองเอาฟันแทะดู ถ้าสมมติมันเป็นเศษไม้ออกมานะจริงละแบบใหญ่มาก เพื่อนบ้าน say hello อย่าง do you wanna enjoy my video เนี่ยก็คือจะเป็นไม้ยางพารานะครับเนาะเป็นไม้ประสานนะครับ ก็คือเหมาะสำหรับอากาศบ้านเราเลยผมส่วนตัวพื้นเราจะใช้เป็นกระเบื้องยางนะครับลายไม้ นอกจากนี้นะครับ บางแปลงยังจะมีวิว Exclusive ด้วยนะ ก็คือบางแปลงเนี่ยจะติดอยู่กับทะเลสาบนะครับผม ซึ่งมีจำนวนจำกัดด้วย เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้บ้านทำเลติดกับทะเลสาบแบบนี้ต้องรีบเข้ามาจับจองได้แล้วนะครับผม แบบนี้เลย
และตอนนี้นะคะก็เหลือแค่4แปลงเท่านั้นนะคะรีบเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ
ใช่ครับสองหลังสร้างเสร็จแล้วพร้อมเป็นเจ้าของและอีก2แปลงที่เป็นที่ดินเปล่าที่สามารถสั่งสร้างได้
ใช่ค่ะ
เรื่องความปลอดภัยนะครับ โครงการของเราเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับ เพราะว่าเรามีกล้อง CCTV นะครับติดตั้งทั่วโครงการตลอด 24 ชั่วโมง และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ ก็จะปั่นจักรยานสอดส่องตลอดเวลาเลย
ค่ะ นอกจากนั้นนะคะของโครงการนะคะก็มีประตู
เป็นคีย์การ์ดครับผมสามารถติดแล้วก็เข้ามาได้ ก็คือถ้าเป็นบุคคลภายนอกเนี่ยจะถูกรปภถามละว่าเข้ามาทำอะไรอะไรยังไงเนาะก็ปลอดภัยมากนะครับผมนอกจากนี้ในส่วนของแถมนะครับของโครงการก็จะมีประตูไฟฟ้ารีโมทนะครับผมสามารถกดรีโมทแล้วก็เข้าบ้านได้เลย
สะดวกสบายมากๆเลย
ใช่ แล้วก็ถังเก็บน้ำถังดักไขมันอะไรเงี้ยมีหมดเลย ก็คืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมาก เวลาเราปล่อยน้ำเสียลงเนี่ยก็จะไปที่ถังดักไขมันก่อน หลังจากนั้นก็จะไปที่ถังบำบัดก่อนปล่อยออกสู่แม่น้ำธรรมชาติ
ค่ะ ยังรับประกันบ้านนะคะ1ปีนะคะแล้วก็บวกอีก1ปี
ใช่เลยครับ แล้วก็จะมีถังเก็บน้ำปั๊มน้ำด้วยนะที่แถมให้ นอกจากของแถมที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนะครับ จองและทำสัญญาผ่านกับ HugHome จะได้รับของขวัญสุดพิเศษจาก HugHome ไปอีกครับผมกระซิบบอกนะ
อันนี้กระซิบแล้วใช่ไหมคะ
ดังๆเลย สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจโครงการดีๆ แบบนี้คุณภาพดีๆ แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อผ่านตัวแทน HugHome ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เบอร์โทรศัพท์ เพจหรือ Facebook ของทาง HugHome ได้ที่ข้อมูลเหล่านี้เลย